นี่ แล้วก็ปั้นกินที่มือนี่
อันนี้ห้องคุณครูก็ ตั้งไปนอนที่นอนเขาอ่ะ สำรวจแล้ว ก่อน จับขอบคุณครับอุตส่าห์ป้อนข้าวเหนียวเนาะ
กลัวแล้วเหรอ พอน้องกินข้าวเหนียวแล้วน้องชอบ
มาตัง เทสมาตังมาตอย
ที่ห้องใต้บันได
มาตังมาตอยเตย เนี่ย
เราจะไปดูห้องของแฮร์รี่พอตเตอร์กัน
แล้วแต่เย
แม่จะคุณกราว
เอ๊ะ
แม่ รถเก่งคุณกราว
โอ้เจ็บเจ็บ
แล้วแกไปเอารีโมทเดี๋ยวก็มาก็รีโมทที่ห้องก็แล้วกัน
นี่อันนี้จองตัววิ่ง
เขาไม่ใส่ตู้ไม่ใส่ กระบะก็ได้
เอ๊ะ
อะไรนะ
ไปตรงไหนล่ะแฮร์รี่
ไม่เข้าใส่อะไรก็ได้ ใส่ก็ได้
Why? Where is the lamp? ทางนี้ ไอ้ แฮร์รี่ แฮร์รี่ไม่อยู่ โอ้เจ็บ เป็นห้องใต้บันได ลงไป เตะตะเตะ ตะ
ตอนเย็นครูนอนได้ตอนเช้า
ตรงนี้เป็นระเบียงชั้นสอง ตอนนี้ยังมืดอยู่มองไม่เห็นอะไรครับ ภาพบรรยากาศ ตอนนี้เจ้าของบ้านกำลังติดม่านกันอยู่
นี่ มันต้องมีแบบนี้มีตะขอ
เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นสอง โอ้ชั้นหนึ่งสิ เราอยู่ชั้นสอง
เราทำได้อยู่ เก่งนะคนเล็กนะ
จ้า
วันนี้เด็กที่เข้ามาหากันไตรนี่
กันไกล
ห้องใครครับ
ห้องคุณหนึ่งแล้วนี่จริงๆนี่ ใครคะ
เดินเข้ามา เชิด